สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีน บ่าย วี ไอ พี เด้อ วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่สี่กุมภาพันธ์ปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ วี ไอ พี เช้าตัวเด่นก็คือหกกับเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกแปด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด สามเก้าหนึ่ง หกแปดศูนย์ สามหกแปด สามเก้าหนึ่ง นะ จับคู่ก็หกหนึ่ง หกแปด หกเก้า เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าแปด แปด หนึ่ง แปด เก้า แปด หก เนาะ ต่อไปบ่าย แปดกับหนึ่ง สองกับห้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเก้า เด้อ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แปดหนึ่งห้า สี่แปดหนึ่ง ห้าสองแปด สองห้าหนึ่ง นะ จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดห้าห้าแปด สองหนึ่งหนึ่งสอง ห้าสองสองห้า เนาะ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง นะ ทั้งสองแนวทางนี้แปดกับหนึ่งมาเหมือนกันเด้อ ต่างกันสองกับห้า หกกับเก้านะคะ อย่าลืมดูจีนปกติที่ของวันศุกร์เด้อที่เราส่งเอาไว้อะเนาะ ชอบมาเข้า วี ไอ พี สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ